ความขัดแย้งนะคะระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะส่งผลทำให้เบื้องต้นล่าสุดนะคะ S and P มีการหั่นอันดับเครดิตของอิสราเอลลงค่ะแล้วก็ยังมีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจของอิสราเอลในปีนี้ จี ดี พี น่าจะหดตัวถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเกิดขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่ทางด้านของ S and P นะคะบริษัทจัดอันดับเครดิตนะคะ S and P Global Rating นะคะออกมาปรับลดความน่าเชื่อถือของอิสราเอลลงสู่เชิงลบจากเดิมอยู่ที่ระดับมีเสถียรภาพนะคะแล้วก็มีการคงอันดับความน่าเชื่อถือของอิสราเอลไว้ที่ เอ เอ ลบนะคะโดยระบุค่ะว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะบานปลายนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบกับระดับเศรษฐกิจแบบรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแนวโน้มที่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปมากกว่าที่ตลาดได้คาดการณ์กันเอาไว้ค่ะโดยทางด้านของ S and P มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของอิสราเอลน่าจะมีสัญญาณการหดตัวลงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ของปีนี้เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามค่ะเนื่องจากความขัดแย้งในครั้งนี้ส่งผลทำให้เกิดภาวะชะงักงันนะคะแล้วก็ทำให้กิจกรรมทางธุรกิจอ่อนแอลงค่ะนอกจากนี้ยังทำให้รัฐบาลของอิสราเอลเองต้องมีการเกณฑ์ทหารกองหนุนจำนวนมากนะคะและทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวถูกชัตดาวน์ลงค่ะรวมไปถึงบั่นทอนความเชื่อมั่นเป็นวงกว้างจนสุดท้ายกระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจของอิสราเอลนั่นเองค่ะ